ชิ้นท้ายสกาก็ดุๆเล่ห์ลาจ่ายออกอခုတစ်ခါมาတော့ဘယ်သူအကြောင်းပြောနေတာလဲဆိုတော့สกาเนี่ยအချားစကလုံးပေါင်းရုံများစွာကိုအတူတူเล่ห์ลาก็จ่ายมาဖြစ်ပါတယ်အရင်ဆုံးတစ်နေเนี่ยพอถึงဆိုได้สกาကိုจี้ออกเนาะพอถึง พูดถึงสุราก้าอาจารย์อย่างตะคุกๆก็ยิ้มยืนพี่เปรยโซดาหลูปู่กู่เตี่ยวอาจารย์โกเปรยด่าสို့เหยพูดถึงโซเดสกาก็แทบเปรยออกอะนะมูลาเล่เตอุดูจี้อ่ะอ๋อเนาะกําลังพูดถึงใครอยู่กําลังพูดถึงใครอยู่เป่าตุอาจารย์เปรยนี่ดาเลยหลูอะเด็บเปรยได้ ที่นี่ยมาพูดถึงโซเดสกาป่าเลยเนาะพูดถึงใครกูเปียวใ่เดสกาเปตู้อาจารย์กูเปียวในดาเล่เปตู้กูเปียวในดาเล่หลกอ่ะได้แปลย่าเลยกำลังพูดถึงใครอยู่กำลังพูดถึงใครอยู่เปตู้อาจารย์เปียวในดาเล่กำลังพูดถึงใครอยู่ เบตุอะจองเปียวณีดาเล่เบตุอะจองเปียวณีดาเล่เนาะทีนี้อ่ะมาพูถึงสุดากะยีญูนดิเปียวณีดาเนาะใครสุดากะเปตุเล่สรอกพูถึงใครสุยเนาะเปตุอะจองก็เปียวดาเล่โหลเปียวดาผิดเตะกำลังพูถึงใครอยู่เปตุอะจองเปียวณีดาเล่มาแล้วหรอมาแล้วหรอ ลาบีลามาแล้วสุรากาลาบีหรอสุรากาอเมสกัลลุมคิดเจมาแล้วหรอมาแล้วหรอลาบีลากำลังพูดถึงอยู่พอดีเลยกำลังพูดถึงอยู่พอดีเลยตีจางเปียวเนราโดเบเนามะมหอยแล่เต้จางเปียวเนราโดเบ ทีเน yeah. wow. ี้ยมาจี้อ่ะอ๋อถึงสุรกาหลูเตี่ยวอาจารย์โกเปียวနေတာလို့อาจารย์ရာတစ်ခုခုကိုပြောနေတာကိုဖို့ถึงกําลังพูดถึงอยู่ဆိုยเนาะที่อาจารย์โกပြောနေတာเนาะเตင့်อาจารย์โกပြောနေတာလို့ပြောရင်လည်းရတယ်ဖော်ဒီสุรกาတော့อ่อပဲกวัฏิပဲเนาะสโลจินตาက ตุอาจารย์ก <alrededor revenir> ็ပြောနေရင်းねသူလဲရောက်လာနေတယ်အတော်ပဲလို့ပြောခြင်းတာဆိုတော့กําลังพูดถึงอยู่พอดีเลยกําลังพูดถึงอยู่พอดีเลยတี่เจ้าပြောနေတာအတော်ပဲเนาะတိတ်อาจารย์ပြောနေတာအတော်ပဲလို့ပြောတာလည်းရပါတယ်စัจจရအောင်ทําไมไม่มาทํางาน ทำไมไม่มาทำงานพาโลอเลลามาโลกจาเลไม่มาทำงานสวยเนาะอโลลามาโลกบูอเชีมาทำไมสุดากะปาพีลุเลยทำไมไม่มาทำงานพาโลกอเลลามาโลกจาเลเจ้านายพูดถึงเธออยู่นะเจ้านายพูดถึงเธออยู่นะ ต่เทนี ination, elle, wij, no? ่เจ้าเปียวนี่เด๋เนาะเจ้านายสุดาการแตเทพูดถึงเธออยู่สุด้สกาโกจิยาวพูดถึงเธออยู่เนี่ยอาจารย์เปียวนี่เดี่ในใปัตตาบีเปียวนี่เด๋เจ้านายพูดถึงเธออยู่นะเจ้านายพูดถึงเธออยู่นะแต่เทนี่เจ้าเปียวนี่เด๋เนาะ ไปพูดถึงเขาทำไมไปพูดถึงเขาทำไมปาโลตู้จังตัวเบียวหลาเลไปสุดาการโรตัวหลาพูดถึงเขาจินียามาตูอ้อจารงโอบยอหล่ะเขาพีเนาะพูดถึงเขาสุดาการตูอร้อจารงโอบยอหล่ะทำไมปาโลเลไปพูดถึงเขาทำไม ไปพูดถึงเขาทําไมปารโรตู้เจ้าตวาดเปล่าล่ะน่าเล่นพี่เนาะทีเนี้ยมาหม่มํายะเหลวกูอองซะเห็นเนาะพูดถึงเขาสุดอาา่ะกะโกเปาะไหนได้อาจารย์อ่ะยากะตู้่เยอาจารย์อ่ะยายกตวาดเฮ็ปพี่เนาสะสอดอพูดถึงเขาทําไมโซนะปารโรตู้เจ้าตวาดเปเล่าล่ะไปพูดถึงเขาทําไมปารโรตู้เจ้าตวาดเปเล่าล่ะ เขาเป็นใครเขาเป็นใครตูกะไปดูเลยเขาเสดากาตูเป็นใครสวยเนาะไปะดูเพีดดาเลยเอาปีเนาะเขาเป็นใครตูกะไปดูเลยพูดถึงหน่อยก็ไม่ได้หรอพูดถึงหน่อยก็ไม่ได้หรอตู้จ้าหงหงุดหงมาพโยูุเลยไม่ยากบุลา พูดถึงโซดาการอ,อสอน่าตู้กาเป็ดตู้เละโลเปียวล่ได้สกาหูแซบีเปียวด้สก้าพี่แต่จ้วยพูดถึงโซดากาอสอ,จจอ,อ,อน่าตู้อาจารห์หัวเปียวนี่นะพูดถึงหน่อยก็ไม่ได้หรอตู้อาจารห์หัเนเนมาเปียวรู้ไม่ยากบูหลาเขาพี่เนาะซาจีอาอ๋อย่าไปพูดถึงอีกเลยอย่าไปพูดถึงอีกเลย ดีอาจารย์ตัวพี่ทำมาเบียวแน่罗อ,อย่าสุดากา็ตามยี่เดาสกาพาี่เดไปสุดาก็ตัวละ่ะพูดถึงอีกนาทับปีโดมาดีเจ้อาอะอย่างเบียวละเนาะสรออย่าไปพูดถึงอีกเลยอย่าไปพูดถึงอีกเลยดีอาจารย์ตัวพีร่รอท่ามาเบียวแน่罗พูดเรื่องเราดีกว่า พูดเรื่องเราดีกว่างาโรเกซาเปียวราปูก้างเน่พูดสุดากาเปียวราเรื่องเราสุดากางาโรยยเกซ่าดีกว่าสุดากาปูกางเน่พูดเรื่องเราดีกว่าพูดเรื่องเราดีกว่างาโรเกซ่าเปียวราปูกางเน่เขาไม่รักเธอแล้วเขา ไม่รักเธอแล้วตูนิโอมาชิดอบุเขาสรากาตูไม่รักมะชิบูไม่รักเธอนิ่อมาชิบูไม่รักเธอแล้วนิโอมาชิดอบุเขาไม่รักเธอแล้วตูนิโอมาชิดอบุจะมาพูดถึงเขาทำไมจะมาพูดถึงเขาทำไม ปาโลตุอาจารย์ลาเบย้อนในมาเละพูดถึงเขาสุดที่สการ์โกเชียลตุอาจารย์โบย่าโอบีอ๋เนาะจะมาพูดถึงเขาทำไมปาโลตุอาจารย์ลาเบย้อนในมาเละจะมาพูดถึงเขาทำไมปาโลตุอาจารย์ลาเบย้อนในมาเละอย่ามาพูดถึงเขาที่นี่ อย่ามาพูดถึงเขาที่นี่ตู้อาจารย์โอดีมาลามาเปียวเนี่ยอย่ามาพูดที่นี่หโอดิยาวเนาะอย่ามาพูดที่นี่สุดะกะดีมาลามาเปียเนี่ยถึงเขาจีิยาวเนาะพูดถึงเขาโซโลเชนเนาะตู้อาจารย์โอดิยาอย่ามาพูดถึงเขาที่นี่ okay. อย่ามาพูดถึงเขาที่นี่ ตู้เจ้าโอดีมาลามาเบยเนย่เขาคงลืมไปแล้วเขาคงลืมไปแล้วตู้เม่ตัวเล่าบีลืมไปแล้วสวยเนาะเม่ตัวบีคงลืมไปแล้วสวยเนาะเม่ตัวเล่าบีเขาคงลืมไปแล้วตู้เม่ตัวเล่าบี เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มาเพี้นหนบูเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้มาพี้นหนบูเไไมืมม่อวานยังพูดถึงเธออยู่เลยเมื่อวานยังพูดถึงเธออยู่เลยมันนี่กันเนีเ่ยจังเปียนเน่ดีเลยเมื่อวานสุดาการรอมันนี่กะ ยังพูดถึงเธออยู่เลยนีอ่อาจารย์เปียวเนติเดะพูดถึงเธอสุดาสกาจิยาอวพูดถึงเธอสุดาสกาเนี่ยวเปียวเนต่ะในในปัตตบีเปียเนต่ะเนาะยังพูดถึงเธออยู่สวยเนานนี่อาจารย์เปียวเนติเดะยังพูดถึงเธออยู่เลยนี่อาจารย์หูเปียวเนติเดะเมื่อวาน ยังพูดถึงเธออยู่เลยเมื่อวานยังพูดถึงเธออยู่เลยมันนี่กะนี่เจ้าโงเบี้ยวในตีเด้เมื่อวานยังพูดถึงเธออยู่เลยมันนี่กะนี่จเจ้าโงเบี้ยวในตีเด้ 我身边家吧水信？<和>